น้ำใสมาก คนน่าเล่นอ่ะ
สวัสดีครับทริปนี้ก็จะพาทุกคนไปเที่ยวกันที่จังหวัดกระบี่ครับเกาะพีพีเป็นจังหวัดบ้านเกิดของผมเองครับผมเป็นครั้งแรกของผมเหมือนกันครับผมที่จะไปเที่ยวเกาะพีพีเกาะพีพีนั้นมีชื่อเสียงโด่งดังมานานมากนะขึ้นชื่อเรื่องทะเลสวยน้ำใสถ้าเป็นสายท่องเที่ยวทางทะเลนี่ก็คือไม่ควรพลาดเลยครับผมไม่พลาดที่จะมาแน่นอนสักครั้งหนึ่งครับผมในชีวิตต้องมาครับผมสวยจริงๆครับ ทริปนี้ก็ผมก็ซื้อทัวร์กับ พี พี ทัวร์ครับ one day trip ครับผมไปเช้าเย็นกลับก็ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท รวมค่าอาหารบุฟเฟ่ต์แล้วก็บุฟเฟ่ต์ตอนเที่ยงครับผมแล้วก็ค่าประกันก็รวมอยู่ในนี้แหละค่าประกันอุบัติเหตุครับเรามีนัดกับรถรับส่งนักท่องเที่ยวเนี่ยตอน แปดโมงเช้าซึ่งเป็นรถตู้ที่ทาง พี พี ทัวร์เขาจะส่งมามารับนักท่องเที่ยวครับผมแล้วก็ไปรวมตัวกันที่ทำการของ
ว้าว
พี พี ทัวร์ครับผมเป็นจุดที่ ส่งนักท่องเที่ยวขึ้นเรือครับซึ่งค่ารถก็รวมอยู่ใน หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทแล้วเหมือนกัน
สวยงามมาก
ราคาหนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนี่คือรวมเบ็ดเสร็จเลยครับผมทุกอย่างเลยตั้งแต่รถมารับมาส่งแล้วก็นั่งเรือกินอาหารบุฟเฟ่ตอนเที่ยงแล้วก็เที่ยวดำน้ำทัวร์สี่เกาะครับผมรวมอยู่ในนี้หมดเลยเริ่มต้นเช้านี้ก็ไม่ค่อยจะดี
แต่วันนี้ฝน เออมันตัด แต่มันจะมาก หาดของพวกหาดทับแขกค่ะ
สักเท่าไหร่ครับเพราะว่าฝนตกครับเนี่ย นั่งรถมาเรื่อยๆก็ฝนตกตก
ใกล้ถึงแล้วครับผม
ปล่อยๆมาเรื่อยๆแล้วก็ค่อยๆหนักขึ้นเรื่อยๆครับนั่งรถไปก็ลุ้นไปครับผมตลอดทางเพราะว่าถ้าเกิดโอ้ฝนตกนี่เที่ยวทะเลนี่หมดสนุกแน่นอนครับถ้ายิ่งฝนตกหนักแล้วก็มีคลื่นหนักอีกโอ้อันนี้เรือออกไม่ได้ครับถ้าเกิดเรือออกไม่ได้นี่ ทางทัวร์เขาจะจะคืนเงินครับในคลิปนี้ก็เป็นทางไปครับที่ พี พี ทัวร์ครับผมก็อยู่ในช่วงจากอำเภอเมืองไป อ่าวนางแล้วก็ไปที่ทำการของ พี พี ทัวร์ครับบรรยากาศระหว่างทางนี่ก็เนี่ยครับสวยงามมากมีภูเขาอย่างเงี้ยแหละครับผมภูเขาหินปูนสลับกับป่าแล้วก็สวนของชาวบ้านสวยงามครับแค่ระหว่างทางไปก็ฟินมากแล้วนะครับแต่ถ้าให้ดีกว่านี้ฝนควรจะหยุดครับถึงจะฟินมากกว่านี้
ยังไงฝากช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจเดี๋ยวผมจะได้ทำคลิปดีๆออกมาอีกครับผม ฟ้าไม่เป็นใจเอาเท่าไหร่ ตกหนักเลย ตกหนักมาก อ่าวมะนาวหาดพัฒนธารา
นั่งรถรับส่งมาประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีก็จะมาถึงที่ทำการของ พีพีทัวร์ครับ ฝนก็ตกหนักเลยคราวนี้หนักมากเลย พาเซ็งเลยครับผม เพราะว่าโอ้โหตั้งใจจะมาแล้วถ้าไม่ได้มารอบนี้ก็คงอีกนาน ตรงนี้ก็จะเป็นจุดเป็นท่าเรือที่ขึ้นเรือเลยครับผมของ พีพีทัวร์ ซึ่งนักท่องเที่ยวที่ได้ซื้อแพ็กเกจทัวร์ของ พีพีทัวร์ก็จะมีรถไปรับตามรีสอร์ทที่พักครับผม แล้วก็มารวมมาส่งรวมกันตรงนี้ แล้วก็จะรอขึ้นเรือกันตรงนี้ครับ
ที่จะอธิบายโปรแกรมคร่าวๆก่อนนะ เกาะไม้ไผ่เกาะพีพีดอนพีพีเลซึ่งจะพาวนชมที่เกาะพีพีเลไปดูอ่าวมาหยาไปดูถ้ำไวกิ้งไปดูอ่าวพีเละไปดำน้ำดูปลา
ระหว่างรอเรือใครหิวก็เนี่ยแหละครับผมมากินขนมได้ครับผมเพราะมีบริการขนมฟรีน้ำฟรีอยู่ครับผมก่อนระหว่างที่รอเรือ
สวัสดีครับ วันนี้ก็จะไปเที่ยวเกาะพีพีกันครับผม ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าท่าเรือพีพีทัวร์อ่าวนางครับผม นี่พีพีทัวร์วันนี้ฟ้าฝนไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่ฝนตกนี่ตกมาได้สักชั่วโมงหนึ่งแล้วครับผม
อยู่ในประกันอุบัติเหตุนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยขอความร่วมมือนะฮะก็มาติดต่อที่เคาน์เตอร์มาเรียนแจ้งเราก่อนนะครับ
อืมตอนนี้นักท่องเที่ยวอย่างเยอะ นี่ขนาดช่วงโควิดนั่นเนี่ย แต่วันนี้ฝนตกครับผมผู้ร่วมชะตากรรมวันนี้เยอะครับ ว้าว ตอนนี้ก็จะกำลังจะขึ้นเรือแล้วครับผม ฝนหยุดแล้ว ฝั่งนู้นก็สว่างแล้วครับผม นี่เลย เรือเราชื่อว่าโลมาใจดี คันที่แปดนี่ครับ บรรยากาศบนเรือ อ้าว อันนี้เป็นแบบจอยทริปครับผม
นะครับ แจ้งโปรแกรมนะครับ โปรแกรมแรกนะครับ จะไปที่เกาะไม้ไผ่นะครับ ได้ยินไหมครับด้านหลังครับผม พอดีไมค์มันเสียครับวันนี้เกาะไม้ไผ่ครับ เราจะจอดที่เกาะไม้ไผ่ประมาณสัก สี่สิบห้า นาที ประมาณไม่เกินหนึ่งชั่วโมงครับพักผ่อนเดินเล่นบนชายหาดนะครับ ผมแล้วก็หลังจากนั้นเราจะไปดำน้ำนะครับ หลังจากดำน้ำเสร็จเราจะไปวนพีพีเลด้วยกันนะครับ ผมพีพีเล นะครับ แล้วก็ดำน้ำดำน้ำเราก็จะไปทานอาหารเที่ยงที่เกาะพีพีดอนนะครับ พักผ่อนได้ตามอัธยาศัยหลังจากทานอาหารเสร็จนะครับผม เสร็จแล้วช่วงบ่ายดำน้ำอีกรอบหนึ่งกลับมาถึงท่าเรือสักประมาณสี่โมงเย็นนะครับผม วันนี้ลุ้นเรื่องอากาศครับผม แต่ดีครับดูท่าทางน่าจะโอเคแล้วครับผมนะฮะ ทะเลเรียบครับผม วันนี้น้ำก็ไม่ค่อยหนุนเท่าไหร่อยู่ที่ห้าค่ำวันนี้ครับน้ำจะไม่สูงมากนะก็พอดีครับผมเล่นน้ำครับผมมีหน้ากากให้เรียบร้อยนะครับท่านใดจะยืมหน้ากากนะครับผมเดี๋ยวแจ้งได้เลยตอนที่จะดำน้ำนะครับ แล้วก็จะแยกนะครับสำหรับท่อ ปากกัดที่เราใช้เราไม่เหมือนบริษัทอื่นนะครับของเรานะครับผมเราจะแยกปากกัดเลยส่วนตัวเลย private เลยไม่ได้ใช้ร่วมกับคนอื่น ท่อใช้ได้แต่ว่าไอ้ปากกัดนะครับผมเป็นยางอ่ะเราทิ้งเลยของเราจะมีของใหม่มาเปลี่ยนให้ครับผม นะครับ อาหารเที่ยงก็จะเป็นแบบบุฟเฟ่นะครับผมทานอิ่มแน่นอนครับเป็นรายอาหารเลยนะครับเราสามารถเลือกอาหารที่เราต้องการจะทานก็ สบายๆมีอะไรจะถามเพิ่มไหมครับ
จากท่าเรือไปจุดแรกเกาะไม้ไผ่ใช้เวลาเดินทางประมาณ สี่สิบห้า นาทีครับ ช่วง สิบ นาทีแรกที่ นั่งเรือออกมาเนี่ยก็จะเห็นว่าฟ้าข้างนอกเริ่มใสขึ้นเริ่มมีหวังครับผมคือฝนจะหยุดแล้วแต่ฝนตกตลอดนี่เที่ยวไม่สนุกแน่นอนครับบรรยากาศข้างนอกโอ้เฟี้ยวมากครับผมสวยงามมากแต่ก็เลือกนั่งที่ผิดครับจะมองวิวนี่มองยากนิดนึงเพราะว่าไอ้กระจกไอ้หน้าต่างมันเล็กไปนิดนึงมานั่งข้างหน้าเลยมองไม่เห็นวิวข้างนอกเลยมองมองไม่ชัดเลยถ้าเกิดมองเออถ้าเกิดนั่งข้างหลังเนี่ยคือคือถ่ายได้ชัดเลยนั่งจากข้างหลังครับเรือใช้ความเร็ววิ่งที่ห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับผมคิดดูครับปะทะกับคลื่นปุ้มลอยขึ้นไปหล่นลงมาใจหายแวบอันนี้พี่ไกด์บอกว่าขับช้าแล้วนะครับผมปกติจะเจ็ดสิบ
ยังโหด
เจ็ดสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมง
กับตะกับตันเรือต้อนรับได้โหดมาก โอ้ ยังกับนั่งเรือไวกิ้ง ในสวนสนุกอุ้ย โอ้ย นั่งหน้าด้วย เริ่มต้นก็อย่างโหดเลย บอกเลยโคตรตื่นเต้นครับ โหดมาก
นี้จะมีต้นไม้ไผ่อยู่ข้างบนครับผมบนเกาะจะมีต้นไม้ไผ่อยู่ด้วยก็เลยเรียกว่าเอ่อก็เลยเรียกว่าเกาะไม้ไผ่ครับผม เดินเล่นชายหาดนะครับถ่ายรูปได้ตามอัธยาศัยนะครับผมหมายถึงว่าเรามาเป็นจุดที่พักผ่อนตรงนี้นะครับหลังจากนี้เราจะไปดำน้ำนะครับ snorkeling ครับผม
หลังจากนั่งเรือมา สี่สิบห้า นาทีก็มาถึงเกาะแรกครับผมเกาะไม้ไผ่
ตอนนี้เราก็มาถึงเกาะไผ่แล้วครับผม มีฝนพรำนิดๆ นี่ครับเรือเราเมื่อกี้ที่นั่งมาโหยังกับควบม้า นี่ควบคลื่นมาเลย บุมบุม เมาคลื่นเรียบร้อยครับ อันนี้เป็นสภาพทั่วไปบนเกาะนะครับ เกาะไผ่ที่มันชื่อว่าเกาะไผ่ก็เหมือนพี่เขาบอกเลยเมื่อกี้ เพราะว่ามันมีต้นไม้ไผ่อยู่บนเกาะ อยู่ไหนก็ไม่รู้ <laughs> ตรงโน้น พี่ก็บอกว่าถ้าเกิด อ่า ช่วงที่ช่วงปกติอะที่ไม่ติดโควิดอ่ะ ก็นักท่องเที่ยวก็จะเต็มเลย แทบไม่มีที่ยืนคิดดู กว้างขนาดนี้จะคนจะขนาดไหน เป็นร้อยเป็นพัน แต่นี่ช่วงโควิด แล้วก็เพิ่งเปิดใหม่ๆครับ ก็นี่เลยสามารถถ่ายรูปได้สวยๆเลย ชมบรรยากาศได้เต็มที่ เดินมาเข้าห้องน้ำก่อนครับผม จริงๆน้ำใสสวยมากเลย แต่ฝนตก เออ ฝนฟ้าฝนไม่ค่อยเป็นใจ
จุดนี้เป็นจุดไฮไลท์ของเกาะไผ่ครับผมถึงกับจะมีเนี่ยแหละครับผม ตอไม้แล้วก็รากไม้เนี่ยอยู่ริมทะเลสวยมากนะครับผมมันเป็นประติมากรรมทางธรรมชาติที่สวยมากน้ำใสแจ้วหาดทรายขาว
น้ำใสมาก คนน่าเล่นอ่ะ วู้ ลมแรงไปนิดนึง ฝนตกด้วยอ่ะ แอบเซ็งๆนี่ขนาดฝนตกนะยังสวยขนาดนี้สุดยอด อันนี้เรือเราครับผมชื่อว่าโลมาใจดี เบอร์แปดครับ เดี๋ยวเราไปดำน้ำกันครับ
เดี๋ยวเราจะจอดบนเกาะพีพีตอนพีพีตอนนานครับชั่วโมงกว่า
เกาะพีพีดอน ชั่วโมงกว่าเดี๋ยวไปดำน้ำกันครับผม
ทานอาหารประมาณ
จุดนี้เป็นจุดหนึ่งที่อยู่แถวเกาะพีพีเลครับผมเป็นที่สัมปทานรังนกนางแอ่นครับผมเรียกอีกชื่อนึงว่าถ้ำไวกิ้งครับผม เลยจากจุดสัมปทานในรังนกนางแอ่นอีกนิดก็เป็นจุดนี้ครับผมปิเละครับปิเละลากูนซึ่งเป็นอ่าวเข้ามาในหุบเขาครับผมอ่าวแล้วก็มีน้ำเนี่ย ใสสีฟ้าเขียวใสมากครับสวยมากตรงนี้ก็เรือนักท่องเที่ยวก็จะนั่นนะครับผมเข้ามาทางรูโน้นแหละครับผมแล้วก็เข้ามาให้นักท่องเที่ยวได้ชมบรรยากาศกันและจุดจุดนี้ครับผม
พอแล้ว
สวยมากจริงๆครับสวยจริงๆสวยสวยอย่างกับนางสาวไทย ยิ่งช่วงนี้ครับเที่ยวน้อยๆนี่โอ้โหมันสามารถชมบรรยากาศได้แบบว่าแบบได้กว้างอ่ะเรือก็ไม่เยอะเท่าไหร่กำลังดีเลยครับผม
เกาะพีพีเล่
ช่วงเวลาที่เหมาะมากที่จะมาเที่ยวครับผมเรือของเราได้มาลอยลำแล้วก็ให้นักท่องเที่ยวเนี่ย
น้ำสวยมาก
ชมบรรยากาศตรงนี้อยู่ประมาณ สี่สิบห้า
ยอด
นาทีครับแต่ สี่สิบห้า นาทีนี้ผ่านไปเร็วยังกับห้านาทีมันยังไม่อิ่มเลยครับตรงนี้ก็ผมว่านะต้องแช่อยู่สักสักวันหนึ่งอะเล่นน้ำถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยโหแช่อยู่ได้สักวันหนึ่งน่าจะแบบเต็มอิ่มครบ
น้ำโคตรสวย
สี่สิบห้า นาทีเราก็เคลื่อนออกมาตรงหน้าอ่าวครับผมหน้าอ่าวปิเละลากูนเนี่ยนะครับผมแล้วก็ ลงเล่นน้ำกันตรงนี้เลยครับส่วนตัวผมก็น่าจะไม่ได้เล่นน้ำทะเลมาประมาณปีหนึ่งปีอัพครับจำไม่ได้แต่ก็เป็นปีแล้วครับผมเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆลงไปชมกันครับผมว่าน้ำนี่ใสมากจริงๆสวยมากจริงเดี๋ยวจะพาไปชมปะการังสวยๆแล้วก็ไปตามล่าหาปลานิโม่กันครับผม เอากล้อง GoPro ลงน้ำไปสักประมาณ ห้า นาทีก็ เซ็งเลยครับผมเพราะว่า ไอ้เคสกันน้ำครับผมที่ใส่เข้าไปมันทำให้ขึ้นฝ้าครับขึ้นฝ้าที่ตรงเลนส์ของเคสกันน้ำครับผมภาพที่ได้ก็จะมัวๆหน่อยครับ ส่งท้ายคลิปนี้ด้วยบรรยากาศสวยๆของอ่าวปิเละลากูนครับผมก็ยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามดูคลิปต่อๆไปได้ครับผมในช่องผมก็มีคลิปเยอะนะครับตอนนี้